สวัสดีครับ สวัสดีพี่ๆน้าๆทุกคนครับผม มื้อนี้กะมีเทคนิคเล็กๆน้อยๆครับพี่น้องที่ฟาร์มผมเฮ็ดงานอยู่ครับพี่น้องเนาะเฮ็ดแล้วได้ผลดีครับพี่น้องก็จะมาเล่าสู่พี่น้องฟังกันครับพี่น้องเนาะก็เดี๋ยวมาฟังกันครับ ก่อนอื่นเลยครับพี่น้องผมก็เชื่อว่าพี่ๆน้าๆนี่ที่เฮ็ดฟาร์มหมูอยู่ครับพี่น้องเนาะที่เป็นฟาร์มเล็กๆน้อยๆครับพี่น้องจะประสบปัญหาเรื่องการผสมเทียมครับพี่น้องการผสมเทียมที่ว่าก็คือผสมเทียมแล้วครับพี่น้องหลังจากแม่หมูเป็นสัดแล้วครับพี่น้องเฮาผสมเทียมไปแล้ว ครั้งที่1ครับพี่น้องบ่ติดครับพี่น้องครั้งที่2บ่ติดครับพี่น้องครั้งที่3ก็บ่ติดครับพี่น้องเนาะหรือจะเป็นแม่นางครับพี่น้อง หลังจากคลอดลูกมาแล้วครับพี่น้องผสมเทียมไปแล้วบ่ติดครับพี่น้องครั้งแรกก็บ่ติดครั้ง2ก็บ่ติดครั้ง3ก็บ่ติดก็เดี๋ยวผมจะมีเทคนิคเล็กๆน้อยๆมาเล่าสู่พี่น้องฟังกันครับพี่น้องอย่างแรกครับพี่น้องเนาะอย่างที่2ครับพี่น้องก็จะเป็นเรื่องความสำคัญของพ่อหมูครับพี่น้องเนาะว่าฟาร์มเลี้ยงหมูนั่นครับพี่น้องมีความสำคัญจังไดครับพี่น้องเนาะที่จำเป็นที่จะต้องเลี้ยงพ่อหมูครับพี่น้องหรือว่าหมูตัวผู้ครับพี่น้องเนาะเดี๋ยวมาฟังกันครับสำหรับฟาร์มพี่ๆน้าๆฟาร์มเล็กๆน้อยๆครับพี่น้องเนาะที่ประสบปัญหาเรื่องการผสมเทียมครับพี่น้อง ผสมเทียมแล้วเฮ็ดจังไดก็บ่ติดครับพี่น้องผสมเทียมบ่ว่าจะเป็นครั้งที่1ครั้งที่2ครั้งที่3ผสมหลายๆรอบเฮ็ดจังไดก็บ่ติดครับพี่น้องก็มีวิธีแก้กันบ่ยากครับพี่น้องเนาะวิธีแก้ก็คือ ถ้าเกิดว่าเฮามีหมูผู้ครับพี่น้องเนาะใช้หมูผู้นี่ผสมจริงแทนครับพี่น้องจะเฮ็ดให้แม่หมูของเฮานี่ที่เฮาผสมเทียมไปครับพี่น้องเนาะบ่ว่าจะเป็น2รอบ3รอบ4รอบ5รอบครับพี่น้องผสมจังไดก็บ่ติดครับพี่น้องเนาะให้พี่น้องนี่ลองเอามาให้พ่อหมูนี่ครับพี่น้องเนาะผสมจริงแทนครับพี่น้องเนาะเปอร์เซ็นต์การติดกะจะสูงขึ้นครับพี่น้องเนาะแต่ว่าการให้ลูกดกนั่นกะเป็นอีกเรื่องหนึ่งครับพี่น้องเนาะสำหรับฟาร์มที่ผมเฮ็ดงานอยู่ครับพี่น้องกะจะใช้วิธีนี้ครับพี่น้องเนาะกะจะใช้วิธีการผสมจริงครับพี่น้องสำหรับแม่หมูตัวใดที่ผสมเทียมแล้วบ่ติดถึง3ครั้งครับพี่น้องเนาะพอผสมเทียมบ่ติด3เทื่อแล้ว จะใช้หมูตัวผู้นี่ครับพี่น้องผสมจริงแทนการผสมเทียมครับพี่น้องสำหรับพี่ๆน้าๆที่เฮ็ดฟาร์มอยู่ครับพี่น้องเนาะลองเอาวิธีนี้ไปใช้กันเบิ่งครับพี่น้องก็เพราะว่าฟาร์มที่ผมเฮ็ดงานอยู่นี่ครับพี่น้องหมูที่ผสมเทียมแล้วบ่ติดครับพี่น้องจะใช้วิธีนี้ทุกตัวเลยครับพี่น้องเนาะจะมีแค่ตัวที่บ่ติดก็คือหมูที่มีปัญหาเรื่องมดลูกอย่างเช่นมดลูกอักเสบมดลูกเป็นหนองครับพี่น้องอันนั้นก็จะผสมบ่ติดอยู่แล้วครับพี่น้องเนาะก็เดี๋ยวผมสิพาพี่น้องมาเบิ่งตัวอย่างครับพี่น้องเนาะแม่หมูตัวนี้ครับพี่น้องก็คลอดลูกมาแล้ว5เทื่อครับพี่น้องเนาะ ครั้งที่ 5 นี่ครับพี่น้อง หลังจากแยกลูกหย่านมมาแล้ว ผสมครั้งแรกนี่บ่ติดครับพี่น้อง ครั้งที่ 2 ก็บ่ติดครับพี่น้อง พอครั้งที่ 3 ครับพี่น้องเนาะ เฮาก็ได้ใช้วิธีการผสมจริงแทนครับพี่น้อง ใส่พ่อหมูนี่ทับแทนเลยครับพี่น้อง กะติดลูกครับพี่น้องเนาะ ติดลูกแล้วครับพี่น้อง เบิ่งท้องโลดครับพี่น้องนี่ ท้องก็ใหญ่แล้วครับพี่น้องนี่เนาะ กะจะได้ผลดีครับพี่น้อง ลองเอาวิธีนี้ไปใช้กันเบิ่งนะครับพี่น้องเด้อ จะได้ผลครับพี่น้องเนาะ เรื่องที่ 2 ครับพี่น้อง เรื่องที่ 2 การที่เฮามีพ่อหมูตัวผู้ประจำฟาร์มครับพี่น้องเนาะ ฟาร์มครับพี่น้องเนาะ ฟาร์มเฮานี่จำเป็นหยังครับพี่น้องเนาะ ที่จะต้องมีหมูตัวผู้ประจำฟาร์มครับพี่น้องเนาะ ก็เดี๋ยวมาฟังกันครับพี่น้อง แต่ละฟาร์มครับพี่น้อง ที่เลี้ยงหมูอยู่ครับพี่น้อง ที่มีแม่หมูตั้งแต่ 10 แม่ขึ้นไปครับพี่น้อง ผมก็อยากแนะนำให้พี่น้องนี่เลี้ยงหมูตัวผู้ครับพี่น้องเนาะ พี่น้องลองสังเกตเบิ่งนะครับเด้อ ว่าฟาร์มใหญ่ๆ นี่ครับพี่น้อง จะมีพ่อหมูตัวผู้ประจำฟาร์มครับพี่น้อง ถึงจะบ่ได้ผสมจริงก็ตามครับพี่น้อง ถึงเฮาจะผสมเทียมก็ตามครับ เฮาก็ต้องมีหมูตัวผู้นี่ประจำฟาร์มครับพี่น้อง เพราะว่าหยังครับพี่น้อง เพราะว่าหยัง เพราะว่าหมูตัวผู้นี่ก็จะมีกลิ่นเฉพาะตัวของเขาครับพี่น้อง เฮ็ดให้แม่หมูนี่ครับพี่น้อง พอได้กลิ่นของตัวผู้แล้วครับพี่น้อง เขาจะเป็นสัดได้ง่ายครับพี่น้อง แล้วก็จะเป็นสัดไวขึ้นครับพี่น้อง พี่น้องลองสังเกตเบิ่งครับพี่น้อง หมูบางตัวครับพี่น้อง จะเป็นสัดแต่ว่าเป็นสัดเงียบ เป็นสัดที่แบบเฮานี่เบิ่งบ่ออกครับพี่น้อง พี่น้องลองสังเกตเบิ่งครับพี่น้อง แม่หมูบางตัวครับพี่น้องเนาะ ครบรอบการเป็นสัดครับพี่น้องเนาะ ครบรอบการเป็นสัด ตัวอื่นนี่เป็นสัดเบิด แต่ว่ามีอยู่บางตัวครับพี่น้อง จะเป็นสัดเงียบก็มีคือกันครับ เป็นสัดเงียบก็หมายถึงว่าจั่งใดครับพี่น้อง เป็นสัดเงียบก็หมายถึงว่า การเป็นสัดแต่ว่าเป็นสัดแบบนิ่งๆ บ่แสดงอาการให้เฮาเห็นครับพี่น้องเนาะ จะเป็นสัดที่แบบ เบิ่งแล้วเบิ่งยากครับพี่น้อง เบิ่งบ่ออก ว่าง่ายๆ เนาะพี่น้องเนาะ พอเฮาไล่มาใส่หมูตัวผู้ครับพี่น้อง เขาจะแสดงอาการการเป็นสัดออกมาอย่างชัดเจนครับพี่น้อง นี่แหละครับพี่น้อง ข้อสำคัญของการมีหมูตัวผู้ประจำฟาร์มครับพี่น้อง แล้วก็อีกอย่างหนึ่งครับพี่น้องเนาะ จะพ่วงไปถึงเรื่องที่ผมเว้าถึงเรื่องแรกครับพี่น้อง แม่หมูที่ผสมเทียมไปแล้ว ครั้งที่ 1 ครั้งที่ 2 ครั้งที่ 3 ผสมเทียมไปแล้วบ่ติดครับพี่น้อง เฮากะสามารถใส่หมูตัวผู้นี่ผสมจริงแทนได้ครับพี่น้อง แทนได้คือกัน อันนี้ก็เป็นเทคนิคเล็กๆ น้อยๆ เด้อครับพี่น้องเด้อ ที่มาฝากพี่น้องกันครับมื้อนี้เนาะ ก็สำหรับคลิปนี้ก็ขอฝากไว้ส่ำนี้ก่อนครับพี่น้องเนาะ สวัสดีครับ